ขอสวัสดีทุกท่านครับมื้อนี้จะพามาชิมอาหารเหนือครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นข้าวซอยเชียงใหม่ต้นตำรับอาหารเหนือนี่ครับรับจัดขันโตกด้วย ศูนย์ สี่ สาม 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 เจ็ด เจ็ด หก เก้า Check this out. This is the North Restaurant Northern food ข้าวซอยเชียงใหม่ is like creamy noodle. อุ้ยมีหลายอย่างเลย น่ากินครับนี่ฮังเล สั่งได้ที่ไหนเอ่ย
สั่งได้เลยค่ะ
เนาะเดี๋ยวว่าจะขอถ่ายรูปไปลงร้านขอนแก่นแซบอะพี่
ได้
ขอนแก่นที่ไหนแซบได้อยู่เนาะ
ขอนแก่นแซ่บได้ไหม
ก็มีในเฟซบุ๊กเราก็มี
<laughs> ครับผม
ได้ค่ะลง
ผมเอาชุดน้ำพริกหนุ่มครับ
น้ำพริกหนุ่มหนึ่งชุดค่ะ
ครับ แล้วก็ข้าวซอยเนื้อเหรอ
ใช่พี่หนุ่มนะ
เดี๋ยวจัดการให้ไปจัดการน้ำพริกหนุ่มใหม่นะ เดี๋ยวเราแป๊บเดียว
นี่ข้าวซอย เอาข้าวซอยเนื้อแล้วกันครับพี่
กี่ถ้วยครับ
ถ้วยหนึ่งครับผม อันนี้ไก่แล้วพี่
อ่าใช่ครับนี่เป็นเนื้อ
เนื้อครับ น้ำพริกน้ำพริกหนึ่งหนุ่มชุดหนึ่งแล้วก็ข้าวซอยครับ กินนี่ครับ อ๋อมีเนื้อกับไก่
มีมีเนื้อหมูไก่ครับ
อ๋อเนื้อหมูไก่
เนื้อเนาะ
เนื้อครับ
เนื้อจะเป็นเนื้อเปื่อย
โอ้เยี่ยมเลย โอ้ยสุดยอด นั่งทานตรงไหนดี
ในห้องแอร์ก็มีห้องแอร์ไหม
อ๋อมีห้องแอร์ด้วยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวไปทานในห้องแอร์ก็ได้ครับ
ข้าวหนึ่งถุง
ครับ
ฮังเลหนึ่งถุง ข้าวนวดหนึ่งข้าวนวดสองห่อใส่ถุงนะลูกต้นไหนต้นไหนแอร์
ผมไปเสิร์ฟเองเลยใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ค่ะ
น้ำพริกหนุ่มนี่กินกับอะไรพี่แคบหมูเหรอ
แค่หมู
อ่าแคบหมูให้ด้วยครับผม
แค่หมูอยู่ที่ตู้นะพี่
โอเค
เพราะถึงเลนวดสอง
ส่วนใหญ่ที่นี่อะไรขายดีสุดพี่ฮังเลเหรอ
ข้าวซอยไหมพี่
อ๋อข้าวซอยขายดีสุด พี่ผมเอาอืม เอาอันนั้นไอ้ไส้อั่วให้หน่อยหนึ่งครับ ไม่เอาเดี๋ยวเอาฮังเลดีกว่า ฮังเลให้หน่อยครับผม ข้าวซอยครับ creamy noodle And this is uh, แกงฮังเล It's like pork stew. And this is my favorite น้ำพริกหนุ่ม the northern chili paste. Eat with a crispy pork here. What I got here, um beef stew with a crispy noodle and the yellow noodle here.
เรื่องเก่า ดีกว่าเก่า อ่า
Gonna add some
อันนี้พ่อหนักเท่าไหร่
it's sweet มันออกหวานๆครับ
ร้อย ยี่สิบ
Gonna add some chili.
ตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้เหลือร้อยห้ากิโล
เอาน้ำเปล่าครับผม
เหลือร้อยห้า
And a little bit of uh, dry chili.
สมัยไป
แกงหม้อแกงหม้อหมดนะคะเปลี่ยนเป็นฮังเลหรือว่าจะเป็นแกงหัวปีแค่นี้
อ๋อ เอาอะไร
เอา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 ฮังเลอย่างเดียวก็ได้
ฮังเล
เป็นสองถุง
ก็
อ๋อเป็นเหลือ
คนให้มันเข้ากันครับ มันหวานอยู่แล้วครับผม
พี่สั่งไปถุงป้าถุงเดียวพอ
เออ
ค่ะงั้นงั้นพ่อนี่ เอาแค่นี้
ยกเลิก ครับ แล้วก็คิดเงินเลยครับ
ค่ะ
ที่ว่าพ่อลดไปกี่โล
ลดไป หลายกิโล
ห้าโล ตั้งแต่ที่ไป ไปพม่านะ
ตอนนั้นเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบแปด เกือบร้อยยี่สิบ
ตอนอยู่พม่า
อ่า
ร้อยสิบแปด ตอนนี้เท่าไหร่ ก็พอปกติตอนนั้นก็ไม่อ้วนอะไรมาก
นี่ครับแคบหมูกระจกครับ
ก็อ้วนดิพุง
จะมาลอง
ผมไม่ได้สังเกต
แล้วได้สังเกตตัวนี้เป็นไง
อื้อหือแคบหมูอร่อยมาก เด็ด
พร้อมไหม
ผอมมาก สุดยอด
ข้าวกันชิ้นสองเนาะ
เอากันกินสองฮังเลหนึ่งค่ะแค่นี้นะคะ
ครับ อันนี้
เมื่อกี้แค่เช็คว่าถุงข้าวสองนะคะ
ที่ อืมที่อันนี้ไปให้ครับเลยแปดแปด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถุงข้าว
เอาเอาขาดสาม
อื้อหือ อร่อยจริง มีความสุข
แม่แกร้องอะไรประมาณนี้
สุดยอดเลย
โอ้จับแขนธรรมดา
อร่อยมาก ขอชิมยาวๆแล้วกันนะครับ Very delicious. I recommend.
ที่
อ้าวลืมทานอันนี้ ฮังเล
แกงหัวปีแกงแค
อืม
อ๋ออ๋อ
Softy tender. นี่ครับ เนื้อมันจะเป็นเนื้อเปื่อยครับ เป็น beef stew.
เออ ครับ
อืม
สั่งไปยังคะ เอาเพิ่งมาต้มมาดูที่
เชิญครับ แล้วครับ
รายงานรายงานผลได้สามพันเก้าเมื่อไหร่อ่ะได้การงานชีพหนึ่ง ฮะ ที่สี่พันเก้า
เดี๋ยวบ้างครับ
เอาข้าวซอยไก่
ซอยไก่นะครับ
ซอยไก่
แม่กะแม่น้อยกะ
ครับ
ตัวยาก
มีเนื้อมีหมู
ยากกำลังจะเสียชีวิต
มียำหมูยอ
ครับ
ย่าจะคุยด้วยย่าโอนเงินให้หนู
พอไหม
ครับยำครับยำ
วันนี้ไม่สบายปวด
พี่สด
ตัว
ลองดูนะยำหมูยอ
ได้ครับ
น้ำจิ้มหรือเปล่า
แน่นอนชัวร์ ช่วยตัวเอง
เอา
อัตตาหิอัตโน
รับน้ำอะไร ส้มคั้นสดเก๊กฮวย
เสร็จแล้ว ตอนนี้ลุงยังไม่อยู่ใช่ไหมดูแลบ้านไม่อยู่
คั้นเอง
ต้องสำคัญสาม
ไม่บอกว่าจะไปอยู่ที่ไหน
แล้วก่อน
ก็วันอังคารแล้วคุณ
เอาเพื่อนแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดอ๋อ พีพีอยู่นั่นแหละ เออนี่เรือลอยไปทั้งวันเลยสิลอย ทำไมพี่ไป
ไปสานสัมพันธ์ใหม่ ไหม ไหมกลับยี่สิบหกแล้วลุงกลับมายี่สิบเจ็ด น้องพาวเมื่อวานคุณย่าฝากไอ้เค้กไปให้กินได้กินไหม กินหน่อยด้วยรีบกินหน่อยรีบไปนะ
เป็นเด็กชายอยู่เลยเด็กชาย
แบ่งให้พี่พี่พี่พรสักชิ้นหนึ่ง
ทำอย่างนี้ครับเอามาใส่ด้วยกันเลย
ก็มันบอกว่ากินได้กินไม่เป็นไร
คนคิดไม่ได้
ตอนได้ฉีดตอนได้เส้น
ว่ามันคิดไม่ได้
ได้
แล้วเมื่อวานเนี่ย
อาจารย์ไปทำงานคอยนั่งฟัง
บอกพี่มันไม่เพื่อพี่ไม่คุยด้วยไม่อะไรนะหนูทำอะไร
ปานัดมาเนี่ย มาดิจะบ้าเหรอเจอกันมาที มันต้องไปคุยกับไฟเตอร์ เป็นไงบ้าง
ร้อยสี่สิบ
ไอ้ตอนคุยกับไฟเหรอ
ร้อยสี่สิบ
ไม่ติด มาขนาดนี้
เมื่อวานนี้ต้อง
อ๋อ
ซื้อกัน
มีแชร์สารติดต่อ
ตอนสี่สิบ
ไม่เจอมะเฟือง
ไอแพดแปดพันห้า
มะเฟืองคือคนเข้าง่ายโอ่ง
ตอนนี้แกไปหามา
ก็คือรอบนี้ไม่ได้ทำเพิ่มเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่เอาเลย
ยี่สิบบาทแต่น้อง
ไก่
ขออนุญาตครับ
ชอบนะ
มีปัญหาแน่นะครับ
อะไรนะ เอ้ารู้สิ
คือเฉลี่ยรวมทั้งหมด
พาทำไมไม่รับโทรศัพท์
สามเทอมเลขที่สิบสอง
รอด
ไม่ใช่
การงานได้หนึ่งจะได้สาม
ไม่ใช่พร้อมอ่ะโทรศัพท์พร้อมอ่ะ
เองก็กังวลอยู่ว่าเขาจะ
ไม่ใช่แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนโทรหาพร้อม
แล้วอาจารย์ว่าไง
มันไม่ได้
ไม่เป็นผลไม่ถึงเกรดไง
หมีอะไรเขาจะทำ
อ่า
โอ้ย เหนืออ่อนแอเหงื่อแตก
เอาออกไปเรื่อย
กินอะไรอีกดี
แรกหรืออะไรหรือว่าทำกิจผู้แทนอะไร
ข้าวหอย หอยขีด
เพราะว่า
อืม
ทำไมถึงไม่รับ
อืม
ไว้ได้แค่สามวันนะคะ ไว้ได้สองสามวันแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยไปซื้อ กินพวก
พอใจอยู่
เยอะ อย่าทำ ย่าอยากสวยอ่ะ โอเค
ไม่สนใจเกรดหรอก ชาตินี้กำลัง ว่ามันยังไม่เคยอ่านวิชาอะไรเลย
อะไรนะ
ไปมอบยังเป็นแก้วอุดรหรืออะไร เรายัง
อะไรนะ
อะไรของมันวะ
ไม่ย่าอยากให้ลูกแกะ
ถ้าเราไม่อ่านฟิสิกส์เราตายเลย
เขาเขาเรียนย่าหนูอยู่
เจ๊
โอเค นะแค่นี้นะ
ปมวดังอีกอีกบอลกับยีนเชลดีอะไร เข้ารอบแค่สิบทีมนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเด็กต่างจังหวัดใช่ไหม
เผ็ดมาก
อย่าไปถามบางก่อน บางกะปิวิทยาภรณ์ ถูก
ตอนนี้เหลือทั้งหมดสิบทีม ทั่วประเทศ
เอารองเท้าไปวาง
ตอนนี้อาจารย์ อาจารย์ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็เขาจะให้เรากลับมาเรียนหนังสือต้องอยู่เลย